พวกเราอยู่ที่ไหนกันอ่ะ
ห้างอีเกียไงฉันชวนแกมาซื้อโซฟานี่ไงโซฟานุ่มมากเลย
อ๋อเหรอฉันฉันไม่ใช่ฉันหมายถึงแบบพวกเรามาอยู่โซนไหนของห้างอีเกีย พวกเรามากะ
ก็โซนโซฟาไง เตียงแบบโซนเฟอร์นิเจอร์อะ
เออแถวนี้กี่ทุ่มแล้ววะตั้น
สองทุ่ม
สองทุ่มเลยเหรออ๋อ
ไม่ถึงมากนะ
ไอ้ตั้นสองทุ่มห้าสิบเก้า
เฮ้ยจะสามทุ่มแล้ว
ห้างเขาปิดสามทุ่ม
เฮ้ยเอาไงอะหาทางออกไป
งั้นพวกเรารีบกลับทางหาทางออกกันเถอะ
เวลาแค่นาทีเดียว
พวกเรารีบไปเถอะ
เขาว่าถ้าเกิดสามทุ่มปุ๊บปิดไฟปั๊บ
นี่ไงนี่ไงเราเราลองตามสามทุ่มเปิดปิดไฟปั๊บเลยเหรอ
เออเราวิ่งวิ่งเลยดีกว่าไป
ทุกคนมาทุกคนเราวิ่งทางตรงเลย
ทางตรงนะทางตรงทางตรงเลยไม่ต้องสไลด์ที
ไอเจไอเจไอเจมา เสียเวลาว่ะโอ้ยแหลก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 โอ้ยแหลก
โอ้โหจะแหลกขนาดนั้นอะสไลเดอร์
รอก่อนนะ
ใครหวี
สไลด์
ใครหวีวะ
ไม่รู้ไอตินมั่ง
เองเอง
ทุกคนรีบไปนั่น
เฮ้ยไม่ต้องหวีแล้วเฮ้ยนี่ไงเอ้าทางตัน
เอาเฮ้ย
ถ้ามันได้เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเรา
ทำไมทางตันอ่ะ
เต้ถ้างั้นเดี๋ยว
เฮ้ยฉันเหมือนนึกอะไรออก
ถ้างั้นเราเดินริมริมไปเลยไหม
แกช่วยหาฉันหาทีนี่อันนี้ทีวีไม่ใช่ แกช่วยหาฉันทีแกช่วยหาทีวีแบบ เรียบๆนอนๆดิ
เรียบๆเหรอ
ทีวีแบบเรียบๆอ่ะที่มันไม่มีตรงแบบตรงเนี้ยมันไม่มีตรงเนี้ย มันคงจะมีอยู่อันนึง เออ
อันนี้นี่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 
ไหนไหน ฉันต้องการทีวี
ก็นี่ไง
ไม่มีทีวี
อุ้ยปิดแล้วโอ้สามทุ่มพอดีเลย
รีบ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 
เรารีบรีบรีบหาของมาสร้างอะไรก่อน
รีบยกเตียง
เฮ้ย
ทุกคนทุกคนนั่งทุกคนมาหาเต้ทุกคนมาหาเต้ มาหาเต้ติดมาหาเต้
นั่งวิ่งวนก่อน
มาหาเต้ตรงนี้มาหาเต้ตรงนี้
มาเร็ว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 ย่อย่อย่อ
โอเค หาหาอะไรมากั้นเอาไว้หาอะไรมากั้นไว้โอ้โหเสียงมันนะ
โอ้ยเอาพักมันพักมันพักพักพักโอเคพักมันออกไปพักมันออกไป
แต่แต่ไอ้ตั้นผลักมันออกไปเดี๋ยวเดี๋ยวฉันตั้ง
โอ้มันกระโดดขึ้นมาแล้ว ฉันดูแล้วว่ามันมันทำใครมันทำแบบนี้วะเนี่ย
โอ้ยอะไรอยู่เนี่ยเออรอออกไปก่อน รอแป๊บ
โอ้ยมันดึงไปจีโอยไอ้ดินอย่าดึงทีวี วาง
ไอ้ตินอย่าดึงออก วางไอ้ตินวาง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 สิเว้ย
วาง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 ดินวาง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  โอเคเดี๋ยวไปนะ
โอ้ย
ทำงานเต้ดินดิน วางใหม่วางใหม่โอเค เมน
โอ้ย
โอเคเปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟให้สว่างเข้าไว้
เฮ้ยเอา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 นี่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 แบบเอานี่นี่นี่
เราย่อตัวไว้ย่อตัวย่อตัวย่อตัว เห็นแล้วย่อตัวยัง นะยัง
เออ โอ้ย
โอเครอดไปที
โอ้ย
ย่อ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 กดย่อกด
เฮ้ยนี่นี่ฉันฉันนึกอะไรอีดีๆออกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนตามเต้มานะ
อะไรอะไร ไม่รู้อะ
มาฉันย่อแล้ว ไม่ใช่ไอ้ตินอย่าออกไป ไปลงขอ
เฮ้ยเฮ้ยมันมา
เฮ้ยไอ้ไอ้ตั้นผลักมันออกไปผลักมันออกไป
มา มัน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 กดจีนเข้ามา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 
ผลักมัน ติด ไม่ไหวดีนะมียาอยู่
เอาน้ำเปล่า อืม โอ้ยบาย
เราทำจะจะกินยายังไงวะเนี่ย โอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้ย โอ้ยโอ้ย ไปออกไปไปไอ้ตินรอด้วย ไอ้ตินวิ่งตรงไปอยู่อย่ามอง ตรงไปอย่างเดียวตรงไปอย่างเดียว เอาเป่าด้วยเอาเป่าด้วยเอาเป่าด้วย ตั้นไอ้ตั้นรีบมาหาแล้ว ไอ้ตินอย่านั่นดิ ตรงอย่างเดียว นี่นี่ออกไปไกล สองตัวเลยสองตัวเลย
ไปตั้งเป้าตั้งเป้าตั้งเป้าอยู่ เดี๋ยว
เต้นเต้นวิ่งอย่างเดียววิ่งอย่างเดียว วิ่งวิ่งไอ้เต้นเต้นวิ่งตรงอย่างเดียว
นี่นี่นี่เลยเอาเลย
โอ้โห ออกไป
ไม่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 
โอ้โหไอ้ตัวผอมนี่มัน นี่ไปไป ไอ้เต้นวิ่งตรงอย่างเดียววิ่ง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 
ได้เป่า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 
โอ้โห ไปโอ้ยโอ้ยไปออกไปออกไป โอ้ยวิ่งวิ่งออกไป ไปโอ้ย ไปอ่ะ โอ้ย
ไป
เกือบตายอ่ะ ไม่ไหวแล้ว
หมอกตีเต้หมอก
ติดอยู่ไหนวะ
ต้องว่าคืนต่อไปต้องเป็นคืนแดงเดือดแน่ๆ
หมอกไอ้ตินวิ่งวิ่งวิ่ง หมอกลงไอ้ตินตามเต้มาดิ
เอาไว้ตั้งเป่าไว้ ตั้งเป่าไว้ตั้งเป่าไว้
งั้นไอ้ตินวิ่งมาหาเต้ไปหาตั้นลูก
คุณอะไรก่อน
ตอนนี้ตายแล้ว ตินตินตามมาเร็ว
ไม่หนีไปเลยเนี่ยเห็นละ
ตั้นอยู่ไหนวะ เป่าดิ แต่เป่าไม่ได้แล้วอ่ะมันไม่รู้เป็นอะไร
เหมือนเหมือนพี่เต้
โอ้ไอ้ตินอย่าเพิ่งไปไอ้ตินอย่าเพิ่งไปไอ้ตินจะไปไหน ตั้นเป่าดิ อ๋อนี่ไง
เอาเจอโอ
ไอ้ตั้น
้ย โอ้โหเต้
อ๋อนี่จะตายแล้ว หาอะไรมันให้กินหน่อยดิ
ตอนหนักพี่มากินด้วย เนาะ
เดี๋ยวนะตั้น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 มาเอาอย่างนี้
ตรงนี้มีอาหารตรงนี้มีอาหาร
ไม่ตอนนี้ฉันหยิบอะไรไม่ได้เลย
อ่ะ หยิบไปเลยไม่ได้เลยดิ
งั้นไหนๆก็ไหนๆแกช่วยสร้างที่อยู่ให้ฉันหน่อย
เอามา มาหยิบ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 ไอติม
ฉันหยิบไม่ได้ มันไม่ได้มันคือข้างในตรง
ทำไมแกกินไม่ได้แล้ววะ
มันมีที่มันคนมีที่อีกที่นึงอ่ะนี่เอา
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
อ๋อมา
เฮ้ยตั้นหายไปไหนอะ ตั้นไหนอะ
เฮ้ย คนอยู่ไหนเนี่ย
ชอดอก เป่าอะไรไม่ได้เลยอ่ะ ทำไมฉันถึงเป่าอะไรไม่ได้เลย
คนอยู่ไหนหมดเนี่ย
ไอ้ตั้น
เต้
โอ้ยไม่มีเสียงอะไรเลยอ่ะ โอ้ย โอ้ย
สร้างที่พักก่อน
โอเคมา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  อยู่ไหนวะอยู่ไหน
ไม่ได้ฮะตรงนี้วางไม่ได้ตรงนี้เป็นทางขึ้น
เออ โอ้ยไม่มีใครอยู่เลยเหรอเนี่ย ไม่ได้
เฮ้ยใครอ่ะ เห็นชื่อใครเลย ใช่หรือเปล่านะ
เออไม่ไหวแล้ว เออ เอ้ยเฮ้ย ชื่อนั้นทำไมมันคุ้นๆจังเลย
เฮ้ยมีคนมา เราเลยขอความช่วยเหลือ
อืม อืม
เอาเอาไปแล้วไม่ทัน เออฉันเพิ่งรู้จุดสูงสุดว่าทีนะ มันไป ฉันเป่าแล้วเป่าเลยได้เป่า
ปั๊มไม่ได้หรอ ปั๊มไม่ได้
เฮ้ย สวยแล้วเต้เต้อยู่ไหนเนี่ย
เอาไม่ได้ เอาตัวรอดเลยตินนะติน
เออเอาตัวรอดเองนะ มันหาไฟ ขอไฟหน่อยครับโอ้โหสมเนื้อไอ้พวกโง่ เอาบันไดขึ้นดีกว่าแก้คน
อืม ฉันทนไม่ไหวแล้ว